มา มา
บานแค่ไหนน่ะ
นี่ เห็ด เห็ดยัง
บานแค่ไหน
เห็ดยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะจ๊ะ ขอบอก ขอบอก ดู นี่ให้ดูแค่นี้นะ เดี๋ยวจะเดินไปตรงนี้ นี่ แต่ดอกมันไม่ใหญ่ ดู <coughs> มันเห็ดมันเพิ่งจะออก นี่
มาเร็วมาแล้ว มาเร็วมา
นี่ เห็นไหม
อู้ นี่ไง
ดอกมันยังเล็กๆอยู่
นี่ไง
เห็ดมันเพิ่งออก
นี่ไงดอกใหญ่ ทุกคน
เนี่ยมันมีอยู่นะเห็ดน่ะ มันอยู่ใต้หญ้า หลายๆ อยู่หลายๆ <coughs> ให้ นี่ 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 เป็นกระจุกเลยนี่ ดอกใหญ่ๆ นี่ <laughs> วันนี้มากันแค่สองคน นี่อีก นี่อีก เห็ดมันเป็นน้ำแข็ง <laughs> นี่อีก นี่อีก นี่ดูเห็ด ยาฮู ยาฮู ดีใจจัง เจอเห็ด เจอเห็ดค่ะ ให้หมา เอ้ย ไม่ใช่ ให้แมวคุ้ยเห็ดก่อน <laughs> ให้ตัวคุ้ย มือคุ้ย มือคุ้ย ปอย เห็ดเหลืองก็มีนะ เนี่ย เนี่ย ปีหน้ามาเก็บเนี่ยปอย เนี่ยเต็มเลย แต่มันตายแล้ว
เออ เป็นน้ำแข็ง
ใช่ ไม่เอา ไว้อย่างนี้แหละ ปีหน้าค่อยมาเอา โห ตัวนี้ก็ยิ่งเยอะปอย ดูนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ หาว่าเมาส์มอย เมาส์โม้ ไม่โม้นะ ไม่โม้
โม้นะ ของจริง
ของจริงเลยดู มีหลักฐานให้ดู ว่าเห็ดมันอยู่อย่างนี้ อากาศหนาวๆ เราก็มากันจ้า แต่นางอะมารอก่อน เพราะว่าเราไปทำธุระ พอนางรอนางวังเวง นางโทรเรียก โทรจิก
เปิดเพลงเป็นเพื่อนเลย
<laughs> เนี่ย ฉันถึงได้อยากได้หมาสักตัว แต่ฉันก็มีแล้วเนี่ยตัว
เปิดเพลงเป็นเพื่อน พอเพลงหยุดหูจะเงี่ยฟังด้วยนะ กลัวแต่เงี่ยฟังด้วยนะ
มันคนเดียวอะเนาะ เราไม่ถนัดคนเดียว เราถนัดมีหมู่ <laughs> นี่อีกเธอ เล็กๆ เดี๋ยวค่อยไปเอาเนาะ หรือไง ดูนางเก็บ
เก็บก่อน นี่ นี่
สวยอยู่เนาะ
สวยอยู่นะเนี่ย
ใช่ แข็งอยู่ สวย เพียงแต่ว่ามัน สีมันจะตามหญ้า
ใช่ มันไม่ได้เสียนะ เห็นไหมเนี่ย
เออ มันไม่เสีย สวยอยู่ เดี๋ยวฉันเดินไปตรงนี้ เธอเดินหน้าตรงนู้น
เป็นน้ำแข็ง
ฉันมาเอาตรงนี้ <coughs> เอาตรงนี้ ตรงนี้ เอากรรไกร เห็ดแข็ง ดู ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย สวยงาม ตามท้องเรื่อง มีเพื่อนมาเก็บก็ไม่เหงา เรียกกันคุยกัน ฉันซื้อมะละกอมาด้วยนะ กอฮอลแลนด์อะแต่ลูกมันกลมอ๊อกจ๊อก ตามสองหนก็คงหมดแล้วมั้ง ผักวันนี้ผักฮอลแลนด์มาลง เอากอไทยก็มีแต่ฮอลแลนด์มัน อร่อยกว่าเนาะ มันก็อร่อยฉันว่ามันคนละรสชาติ ฉันลืมถามเธอว่าจะเอาไหม ถามแล้วนี่บอกไม่เอา
มันนึกไม่ออก
พรุ่งนี้จะเอาอะไรก็บอก จะได้เอามาให้ ไหนๆก็ไปแล้วไง เพราะว่าฉันก็ไปพรุ่งนี้ฉันก็คงไม่ไปอีกแล้ว จะไปแยบแร่ทุกวันก็ตายเลย
โอ้โหหญ้าก็แข็งเห็ดก็แข็งเว้ยเฮ้ย
เห็นบ้านนางดงในหญ้านั่นแหละ ดอกใหญ่ๆแล้วมันมาเอาดอกเล็กก่อน มันก็มีคนมาตัดเหมือนกันต้องใส่เฮเลนมาเก็บไว้ก่อนไม่รู้อะเพื่อนฉันฟิลิปปินส์อะ นางก็ชอบมาคนเดียวถ้าไม่มีเพื่อน
คนมันชอบมันรักเห็ด
เออ แฟนนางก็เอานางมาทิ้งไว้ให้เก็บคนเดียว
วัวแต่ถ้าต้องมา ถ้าชอบ
ฉันก็บอกว่าโทรหาฉันก็ได้เดี๋ยวฉันมาถ้าฉันว่าง เนี่ยรอยมีคนมาตัด เนี่ยตัดขาเห็ดทิ้งไว้เต็มเลย โอเคนะจ๊ะแค่นี้นะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อยมือเย็นมือด้วย เนี่ยค่ะป่าเก็บเห็ดละ ก็โล่งๆแบบเนี้ย นะ
เห็นฉันไหมจ๊ะ
โอ้โห ถ้าไม่เห็นก็ไม่รู้จะอย่างไรอ่ะส้มกับเหลืองเขียว
มีทุกสี
ถุงมือยังเป็นนี่อีกสีฟ้าเดียว
มีทุกสี
นางเป็นตานี <laughs> แค่นี้นะจ๊ะฝากไปด้วยจ้าสำหรับคนรักเห็ดรักป่าบ๊ายบายจ้า